พี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า มื้อนี้อิ๋วพาพี่น้องเด้อจ้า มาบุกป่าจ้าพี่น้องจ๋า อิ๋วพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเห็ดเนาะ อิ๋วอยากกินแกงเห็ดจ้า มื้อนี้ฟ้าวๆเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเฮาไปลุยกันเลยจ้าพี่น้องจ๋า ว่าอิ๋วสิได้เห็ดบ่เนาะ ไปกันเลยจ้า ปาดพี่น้องจ๋า เต็มขี้ดินไปเลยจ้ะ แต่ว่าเพิ่นยังน้อยๆอยู่เนาะ อิ๋วอยากได้จักหมกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า น้อยๆอิ๋วก็สิเก็บเอาจักหน่อยเนาะ พุ้น ว้าย มื้อนี้อิ๋วฟ้าวเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ฝนก็ตก แต่ว่าอิ๋วอยากกินแกงเห็ดแฮงพี่น้องจ๋า ก็เลยได้แวะเข้ามาเอา เก็บเอาจักหน่อยเนาะ พอได้เก็บจ้ะ ยุงกะชุ่มชุ่มจ้ะพี่น้องจ๋า ฝนกะตกเนาะ นี่หม่องนี้ พวน พี่น้องจ๋า อิ๋วสิได้กินแกงเห็ดตัวนี้มื้อนี้เฮ้อ มื้อนี้คือจั่งว่าเนาะพี่น้องจ๋า อิ๋วฟ้าว อิ๋วฟ้าวจ้ะ อ้าย เพิ่นดอกใหญ่ เพิ่น อุ้ย เพิ่นมีให้อิ๋วเก็บอยู่เด้นี่ พี่น้องจ๋า อิ๋วได้เล็มเห็ดแล้วบาดนี้ พุ้นน่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เพิ่นอยู่ทางใต้ใบไม้คือเก่าจ้ะ เพิ่นหัวแต่ออกเนาะพี่น้องจ๋า เพิ่นเต็มดินอยู่จ้ะ เต็มใต้ใบไม้
อีกแล้วจ้า พี่น้องจ๋า คันตาบ่ดีบ่ได้กินเพิ่นนี่ดีเด้ เห็ดเพิ่นนี่ เพิ่นแล้วพากันอยู่ใต้ใบไม้พุ้นน่ะ ว้าย ควันน่ะ พี่น้องจ๋า เต็มอยู่ ป๊าด มีแต่ขาใหญ่ๆ อุ๊ย ขาหักจ่อย เอาไปนำ ได้หมกหนึ่งแล้วจ้า
ตุมุติมิ หม่องนี้ต้องมีจ้ะ นี่เห็นบ่ อิ๋วเห็นมาแต่ไกลๆ พุ้นน่ะ เพิ่นแอบอยู่ทางใต้ใบไม้จ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งดู มื้อนี้ฝนริน อิ๋วบ่ได้เอาน้องเลกเตอร์มานำ พี่อิ๋วเห็นมาแต่ไกลๆ พวน พี่น้องจ๋า จุ่มหนึ่ง เอาจุ่มนี้ก่อน
นี่ พู้นดอกเพิ่น นี่หลงตาคนเด้นี่พี่น้องจ๋า เพราะว่าป่านี่อันคนฮู้จักคัก โอ้ย นึกว่าสิมี แต่ก็เอาจ้ะ พี่น้องจ๋าเบิ่งดู พู้น พู้นนะ มาเบิ่งหม่องนำง่าไม้จ้ะพี่น้องจ๋า มีบ่ ได้บุกจักหน่อย บ่มี ป่ากอไก่น้องเด็กเตอร์จ้ะพี่น้องจ๋า นี่ เพิ่นก็มีให้เก็บเรื่อยๆเนาะ พ้ออีกแล้วจ้า พอได้เก็บอยู่จ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย ดอกนี้งาม ได้เก็บเทื่อละดอกสองดอก งามจ้ะ พุ้นนะ ขาแม่พี่น้องจ้ะ ดอกนี้แหม พุ้น ปาดขาแม่จ้า โพด เพิ่นละแอบคักแอบแน่ <laughs> แอบอยู่ในขี้ดินขี้หญ้าขี้โพงพุ้น เอา พุ้น พุ้นนะ ได้ขุดเอาจ้ะ ที่ใกล้ๆกัน คันมีเพิ่นก็สิเหลือง ให้เราเห็นดอกจ้ะพี่น้องจ๋า อันดอกหนึ่งสองดอกจั่งซี้ คันเพิ่นมีเพิ่นอยากอันสีเหลืองให้เราเห็นโลดจ้ะ ได้หม่องละดอกสองดอกจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ก็ได้อยู่ พอได้เก็บอยู่จ้ะ เห็ดก็ใหญ่บ่ทันจ้ะ คนเก็บหลายๆ เอาพี่น้องจ๋า เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง เจ้ามาแอบเกิดแต่เหิง อุ๊ย เฒ่าคักแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นมาเกิดแต่เหิง จนว่าเฒ่า คนบ่เห็น อุ๊ย เจ้าก็เฒ่าแล้วเนาะ พี่น้องจ๋า หม่องนี้มันเป็นอันป่าสนเด้จ้ะ บัดนี้เห็ดเผิ้งเพิ่นคือสิมาออกอยู่นี่ หึ เอา คือมืดแท้ล่ะ เอา <laughs> คือมีเห็ดเผิ้งซั่นเด้ ปาด มาเบิ่งกลุ่มนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ งามอยู่เด้นี่ พวน กลุ่มนี้จ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งดู เพิ่นนั่นมาจุ่มกันอยู่จ้ะ พุ้น โอ้ เบิ่ง พุ้นน่ะ เปิดจุ่มนี่ พี่น้องจ๋า เบิ่งดู โพดโพ ใกล้ๆกันมานี่ นี่ โอ้ย คันเพิ่นใหญ่กว่านี้จักหน่อยก็สิคักจ้ะ ใกล้ๆกันมานี่ก็มีเด้พี่น้องจ๋า ตอดหมอดแตดแมดอยู่ ได้หม่องละดอกสองดอกจ้ะ บ่ให้อยู่พ้อจุ่มใหญ่ๆจักจุ่มแหน่ จั่งสิได้แกงใหญ่หนึ่ง
แต่นี่ก็โอเคอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า ได้แล้วแกงหนึ่ง
แฮ่งหม่องใดเขียวแฮ่งเห็นดีเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า พุ้น ตื่มกันจ้ะพี่น้องจ๋า เอาไปตื่มกันเนาะ พี่ ป๊าด ขาดอกนี้จ้ะ เอา นี่ อยู่ในมุม อยู่ในมุมก็มีจ้า พุ้น เบิ่ง อันนี้อีกดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ หม่องนี้ก็มี เอาเจาะแอะแจะไป ถอยหลังมานี่ก็แม่น อยู่ใต้ใหม่ๆนี่ก็คือ เพิ่นยังบ่ทันได้ใหญ่ แต่ว่าคนแฮ่งอยากกินแกงเห็ดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า
เชียวแวบ มุมเก่าหม่องเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า ได้แล้ว อิ๋วได้อันแกงหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวอิ๋วสิไปแกงหน่อไม้กินเที่ยงเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวอันเฮาไปพ้อกันในครัวเลยจ้า
ขาเห็ดแม่จ้ะพี่น้องจ๋า มีแต่ขางามๆ ดอกคันนั้นเพิ่นนั่นใหญ่เนาะ คือสิคักจ้ะ แต่ว่าอั่น คือจั่งว่าล่ะ คนอยากกินแกงเห็ด เทิงคันนั้นเก็บให้เพิ่น คันว่าจ่งไว้ให้เพิ่นใหญ่กะบ่ทันเพิ่นคือเก่า <laughs> บ่ได้กิน ก็เลยฟ้าวจ้ะพี่น้องจ๋า ฟ้าวเก็บมา มื้อนี้อันคือจั่งว่าอิ๋วบ่ได้เอาน้องอันเด็กเสิร์ฟไปนำเนาะ น้องเพิ่นอยู่กับพ่อเพิ่น อิ๋วก็เลยอันฟ้าวไปฟ้าวมาจ้ะ นี่ แกงเห็ดมันต้อง อันเอาไว้อิ๋วกะบ่ฮู้ว่าอิ๋วสิทันทากบ่จ้ะพี่น้องจ๋า อิ๋วก็เลย นี่ เอาหมากอ่อนๆไปแกงใส่เห็ด เก็บมาใหม่ๆมื้อนี้เลยจ้ะ ไปใส่กันจ้ะ
ขาดบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้า ผักอีตู่ ผักอีตู่ อันอ้ายหน่อยเพิ่นนั่น เพิ่นให้มาจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นนั่นอีโตน นี่ ใส่กับแกงเห็ด ผักอีตู่หอมๆ อันผักอีตู่นี่เพิ่นว่า คันแฮ่งเด็ดแฮ่งแตกเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ เอายอดๆเพิ่นละกะ เหลือจ่งไว้ให้เพิ่นแตก นี่ โอ้ย หอม ป๊าด โพด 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 โพดแล้วจ้ะ หอม หอมแฮง นี่ อิ๋วสิเก็บไปให้เบิดเลยนี่ ยอดเพิ่น เอาไปกิน เอาไปใส่อันแกงเห็ด หน่อไม้หอมๆ โอ้ย หอม หอมคัก มานี่อิ๋วก็สิเอาลูกโดดไปนำเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ สิแกงแซ่บๆเลยมื้อนี้ โอ้ย บักพริกแหม ดกคักดกแน่ หรือว่าอิ๋วสิอันเอาลูกโดดนี่ ดอกหมากอ่อนๆไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เอาไป อ้าว หล่นจ่อย หมากน้อยๆอ่อนๆก่อน นี่จ้ะ นี่จ้ะ บักพริกกับเกลือเทลงเลย เห็ดอิ๋วเก็บมาเทื่อก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อันหัวแต่ไปพ้ออยู่ในตู้เย็นก็เลยเอามาป่นกันจ้ะพี่น้องจ๋า พ่วนได้หม้อบักใหญ่หนึ่งอยู่เด้นี่ ปลาแดกแล้วก็ขอผงชูรสจักหน่อยจ้ะ ควนลงไปโลดพี่น้องจ๋า ขั่วจ้า
หอมผักอีตู่จ้ะพี่น้องจ้า คักคัก บาดนี่ มาเด้อจ้ะ พุ่น บักพริกอิ๋วกะบ่เด็ดขวนเด้อจ้ะ อิ๋วสิกินขวนมันนำ ขวน ปลูกเองกินมันเบิดคู่แนว มาจ้ะพี่น้องจ๋า แกงหน่อไม้ ผักจากสวน ผักอีตู่หอมๆ มาจ้ะ มาซดนำอิ๋วเนาะ โอ้ สาแก่ใจ โพดโพ มาจ้ะ ยั่วๆเลยเนาะพี่น้องจ๋า พวนนะ จ้ะ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดมันปูจ้ะพี่น้องจ๋า ผักสดๆ อันนี้ลูกโดดจ้ะพี่น้องจ๋า มากินข้าวนำอิ๋วเนาะ เห็ดสดๆจ้ะ โหระพาหน่อยจักหน่อย เข้ากันไปแล้ว โอ้ คัก ได้อารมณ์ ได้บรรยากาศ คักจ้ะพี่น้องจ๋า ผักอีเลิศจักหน่อย ใบเพิ่นงามโพดโพ <coughs> โอ้ เผ็ด ปาด ปาดคักแล้ว เผ็ด ขนาดเจ้าหมากอ่อนๆหนึ่ง แซ่บ เดี๋ยวพี่น้องจ๋า มื้อนี้กะม่วนนำอิ๋วคือเก่าเนาะพี่น้องจ๋า ฟ้าวๆอยู่ป่า กลับมาเฮ็ดข้าวเที่ยง กลับมาพ่อเพิ่นกะจัดการ เอาน้องเด็กเตอร์กินข้าวอาบน้ำนอน อิ๋วก็ได้มาเฮ็ดแกงหน่อไม้ใส่เห็ดสู่พี่น้องกินเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้อิ๋วกะต้องขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวอิ๋วขอไปกินข้าวก่อน เผ็ด เดี๋ยวอิ๋วขอไปกินข้าวก่อนจ้า เผ็ดแฮงหลาย กะขอให้พี่น้องทุกคนรักษาสุขภาพเนาะ แล้วกะขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า